สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับคลิปนี้กับ เสี่ยงยาผ้าเลาะทั้งช่องเนาะครับเนาะ ก็มีแนวทางครับ มีแนวทางจากประเทศลาวล่ะครับ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบสิงหาหกหกเนาะครับเนาะครับครับเป็น ต่องวดล่ะครับ ครับงวดที่แล้วก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ครับ เซียนนอนนาเขามาตลอดนะครับเด้อครับ ผู้ใดได้ติดตามครับคลิปของเสี่ยงยาผ้าเลาะ ทางช่องครับ ได้เสนอของเซียนนอนนาเขามาตลอดนะครับเนาะ ครับเขามาทุกงวดนะครับ ครับสูตรคำนวณเพิ่นแน่นอนอยู่ครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เสี่ยงยานำนะครับครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เสี่ยงยาก็สิได้มีกำลังใจสู่ต่อไปกดติดตามนำครับเซียนนอนนาครับก็ หวยรัฐบาลของไทยก็มีครับเพิ่นลงไปแล้วครับ ครับเสี่ยงยาผ้าเลาะก็ได้เสนอลงไปแล้วครับ ก็เป็น ต่องวดนะครับ ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับ อย่าลืมกดติดตามไปครับเสี่ยงยาผ้าเลาะด้วยครับเด้อทางช่องครับ ช่อง YouTube ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับเด้อเสี่ยงยาผ้าเลาะขอบพระคุณหลายๆครับ ที่ ได้ติดตามเสี่ยงยามาตลอดครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ งวดวันที่สามสิบ งวดวันที่สามสิบ สิงหาหกหกล่ะครับครับวันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะครับเนาะครับ กา เพิ่นได้ส่งมาแล้วเป็นตัวเลขครับเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับตามต่อ สูตรเซียนนอนนาลาวพัฒนาครับ งวดวันที่สามสิบนะครับเนาะ ครับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ เซียนนอนนา ครับ สามสิบสค หกหกแล้วครับ ครับ เลขวิ่งของเซียนนอนนาครับวิ่งลูดเลยครับลูดลูดลูดตัวเดียวครับวิ่ง ครับ วิ่งลูดครับ ลูดเลยครับวิ่งลูด เซียนนอนนานะครับเนาะวิ่งลูด เพื่อให้ลูดแปดครับ รูดแปดเนาะครับ รูดแปดตัวเดียวโคโลแล้วครับ ครับเพิ่นบ่เอาหลายตัวเซียนนอนนา ชุดที่แรกชุดที่แล้วก็ เพิ่นให้ศูนย์ตัวเดียวโคโล ชุดนี้คันไกวิ่งรูดศูนย์ วิ่งรูดแปดครับวิ่งรูดแปดเนาะครับเนาะครับแปดครับเพิ่นจับคู่มาให้ก็ มีทั้งหมดแปดคู่เนาะครับเนาะ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ถ้ามันส้นสำนักใดก็ พิจารณาเบิ่งมักก็จัดคัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับจับคู่มาให้ทั้งหมดก็มีอยู่สี่คู่ครับครับ สี่คู่เนาะครับเนาะ สี่คู่จับคู่ให้ก็คู่แรกก็ เจ็ด เจ็ดแปดแหละครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดห้าหก ห้าหก ห้าหกเด้อครับเด้อ ครับ สี่แปด ครับสี่แปด เน้นไปทางแปดเด้อครับเด้อ ห้าแปด ห้าแปดแปดห้าตัวเพิ่นเขียนเป็นห้าแปดห้านะครับเด้อ แปดห้ากับแปดห้านะเพิ่น แปดห้า ครับ แปดห้า แปดหก รูดแปดครับรูดแปด อัน ที่ผมเขียนอยู่นี่ก็เป็นเลข เซียนนอนนาครับแปดหกแปดเจ็ดครับเพิ่นให้รูด ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักครับรูดเอาครับ หก หกเจ็ดครับหกเจ็ด แปดหกหกเจ็ดเนาะครับเนาะ หกเจ็ด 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 ครับ เลขพิเศษของเพิ่นเพิ่นมักเนาะครับเนาะเซียนนอนนามักเพิ่นว่า เพิ่นมัก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิเอาเด้อครับเด้อ หนึ่งหนึ่งครับ สี่ห้าครับ สี่ห้า เลขพิเศษของเพิ่นนะครับเด้อสี่ห้าครับ ครับ เลขพิเศษของเพิ่นสี่หาครับ ครับงามๆครับ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ รูดแปดเลยครับนี่ รูดวิ่งรูด เซียนนอนนาครับ งวดวันที่สามสิบนะครับเด้อสามสิบสิงหามื้อนี้แหละครับ โชคๆมันหมานเด้อครับ สาธุสาธุให้โชคๆมันหมานทุกผู้ทุกคน ค่ากับข้าวกับน้ำเด้อครับเด้อครับ มีทุนทรัพย์หน่อยครับ กลมมาให้เพิ่นกลมมาให้กับแปดหกครับ แปดหกนะครับเนาะ กลมมาให้แปดหกครับ สำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนา ครับ เชียงยาพาเลาะจัดครับ งามๆครับงามๆครับงวดนี้ ครับเดี๋ยวก็ได้ เลขใหญ่เพิ่นก็สิ โค้งสุดท้ายมาให้แล้วครับเลขใหญ่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมีโค้งอยู่นั่นล่ะ ครับสำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้ครับผู้ใดเข้ามาแล้ว ครับ ผู้ใดมักกระจัดเด้อครับเด้อผู้ใดคัดกระพานครับ เซียนนอนนาครับ ชุดของเซียนนอนนาเป็นลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนา บ่ได้เขียนไว้ให้ เป็นลาวเนาะครับเนาะ ชุดของลาว ลาวเด้อครับเด้อลาวพัฒนา ครับ สับสนครับ สำหรับเลขใหญ่เลขน้อยเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับเสี่ยงยาผ้าเลาะจัดครับทางช่อง YouTube นะครับเด้อครับกดติดตามให้นำแน่ครับ ครับกดไลค์กดแชร์ ครับกดติดตามครับ กดกระดิ่งติดตามนำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับ นี่ก็เป็นชุดของเซียนนอนนานะครับเด้อครับงวดวันที่สามสิบสิงหาหกหกล่ะครับ เพิ่นให้วิ่งลูดลูดตัวเดียวครับ บ่ต้องมากมายเพิ่นว่าครับเอาไปแขนแขนรถตัวเดียวลูดแปดครับ จับคู่ให้กับเจ็ดแปด ห้าหก ห้าหกสี่แปด แปดห้า แปดหกแปดเจ็ดครับแค่นี้ครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่ห้าเลขพิเศษของเพิ่นครับ ครับเลขพิเศษเนาะครับเพิ่นก็สิมีเลขพิเศษของเพิ่นอยู่นั่นละคำนวณของเพิ่นครับ หรือเพิ่นสิมักเพิ่นสิฝันจังไดก็ บ่ฮู้นะครับ อันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ จะเข้าใจผิดเป็นรัฐบาล ครับ ลาวก็เป็นลาวนะครับเนาะครับไทยก็เป็นไทยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี ครับสุขๆมันมาเด้อครับเด้อมื้อแลง เฮงๆปังๆครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ครับ พอกันไหมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ